คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่ได้สนับสนุนให้คนเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด
กราบสวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะคะ ทั้งที่อยู่ ต่างประเทศและอยู่เมืองไทย กราบสวัสดี เอฟ ซี ทางสปป.ลาวด้วยนะคะ พี่น้องจ้า พี่หลิวพารวย Channel นะคะ ก่อนจะรับชมรับฟังฝากคำเตือนทางช่อง ทางช่องทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี สิบแปด ปีผู้ปกครองควรแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ พี่น้องจ๋า เรามารับชมแนวทางพัฒนานะคะ แนวทางย้อนหลังนะคะ พี่น้องจ๋า งวดประจำวันที่ วันศุกร์ที่ สิบสาม เดือนห้า หกห้า นะคะ สูตรอมตะไปกลับบนล่างนะคะ ตัวเลขตารางก็อยู่ตรงนี้นะคะ ตัวเลขนะคะ ผลนะคะ นะคะ ก็ให้ตามนี้นะคะ มาตามสูตรนะพี่น้อง ผล ห้าสองแปด นะคะ ห้าสองแปด หนึ่งเจ็ดเจ็ด นะคะ หนึ่งเจ็ดเจ็ด บนนะคะ เบิ้ลนะคะ มาเบิ้ล เจ็ดเจ็ด นะคะ แล้วก็ แปดหนึ่ง ล่างนะคะ ยังมี อ่า ห้าสอง ชุด อ่า ล่างชุด หก ตัว พี่น้องทางสปป <coughs> ขออภัยค่ะ พี่น้องทางสปป.ลาวนะคะ เล่นนะคะ ตัวเลขพี่หลิวก็จะ หลุดนะคะ คำว่าหลุด เข้าน้อยเข้ามาก เข้าน้อยเข้ามากนะคะ เข้าน้อยเดียวก็คือ ว่าจะหลุดก็ไม่ได้หลุด ว่าจะหลุดก็ไม่ถึงกับหลุดนะคะ ยังเข้าตัวกลับของ ห้าสอง ชุด สำหรับพี่น้องทางสปป.ลาวนะคะ เข้าแต่เลขวิ่งนะคะ สอง เจ็ด นะคะ นะคะ พี่น้องจ้านะคะ ขอโทษขออภัยนะคะ นะคะ มีหลุดนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ เข้ามาก เข้าหน่อย เข้านิด เข้าหน่อยเนาะจ้ะ <laughs> นะคะ ขออภัยจ้า เพื่อนๆไปรับชมคลิปงวดต่อไปเลยจ้ะ พี่น้องจ้า เอามารับชมคลิปงวดต่อไปเนาะจ้ะ งวด วันจันทร์ โอ้ย ตรงกับรัฐบาลไทยนะคะ ออกตรงกับรัฐบาลไทยคือวันจันทร์ที่ สิบหก เดือนหกนะคะ หกห้า นะคะ วันที่ สิบหก วันจันทร์ที่ สิบหก นะคะ สูตรอมตะบนล่างไปกลับ นะคะ ตัวเลขก็จะ นะคะ เลขตารางพี่หลิวมีแปดมีสามมีสองมีเก้านะคะ น่าจะฟันเก้าฟันแปดนะคะงวดนี้นะคะ นะคะแนวทางลาวพัฒนานะคะ พี่น้องจ้านะคะ ผิดผิดพลาดยังไงก็ขออภัยนะคะเป็นเพียงแนวทางนะคะ เข้ากะไปรับชมจับคู่เนาะจ้ะนะคะ ท่านที่เข้ามารับชมพี่หลิวก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะคะลงให้ทั้งสามคลิปนะคะ ตัวเลขก็จะมีสอง สาม เก้า ศูนย์ แปด เก้า เก้า เก้านะคะเด่นเก้าศูนย์ เก้าเก้านะคะ นะคะพี่น้องจะพี่หลิวก็ทำมา เป็นสี่ชุด แปดชุดนะคะจับคู่นะคะ พยายามทำน้อยตัวนะคะ พี่น้องจ๋าเราก็ เออ นะคะ ก็มี จับคู่อีกนะคะก็มี แปดสามนะคะแปดสี่เก้าสามเก้าสี่นะคะ พี่น้องจ๋านะคะ ท่านที่เข้ามารับชมก็รวยๆเฮงๆทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ ร่ำรวยทั้งแนวทางลาวพัฒนาแล้วก็ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะรวยๆเฮงๆนะคะ ก็เน้นก็จะมีแปดสาม แปดสี่ เน้นหมดเลย <laughs> ข้างล่างเน้นหมดเลยนะคะ นะคะ พี่หลิวมีเลขสามตัวมาฝากนะคะ นะคะสามตัวมี สองแปดสี่นะคะแปดเก้าศูนย์นะคะเก้าแปดสามนะคะ ผิดพลาดยังไง ประการใดก็ขออภัยเป็นเพียงแนวทางนะคะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะรวยๆเฮงๆ สวัสดีค่ะ